พี่น้อง มาเบิ่งดอกไม้อยู่ในสวน <laughs> ดอกหญ้าดอกหญ้าอีหล่าเอ่อมันเป็นดอกดอกชื่อดอกฝรั่งเศสชื่อดอกอีหยังก่อ มันคล้ายๆจะน้อยแม่นบ่ ปักเข็ดน้อย มันเป็นชื่อว่าปักเข็ดน้อยบ้านเฮาคือดอกอีหยังพี่น้องบ่งามบ่อันนี้อยู่อยู่เป็นอยู่สวนเลยนี่แต่กี้หลายกว่านี้เดี๋ยวพี่น้องค่อยถอนออกนะสวยเพราะมีแดดมันก็สิมันก็สิบานออกมานี่บ่พี่น้องอันนี้ดอกกันเอ่อฟันสิงโตนะพี่น้องเหลืองๆนะที่เพิ่นเอาไปแกงกินกับอ่าเฮ็ดคือแกงขี้เหล็กเสียงฟังเสียงนกเขาอันนี้ฟันสิงโตมันสิเป็นลักษณะนี้เนาะสีเหลืองๆถ่ายถ่ายก่อนสิตัดหญ้าถ้าตัดหญ้าก็คือไปอันนี้บ่ทันได้ตัดหญ้าเพราะว่าหยังชมดอกไม้ซะก่อนนะพี่น้องสิเป็นลักษณะนี้เอาบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศยังบรรยากาศดอกไม้ <laughs> ฟังเสียงนกแต่กระเทียมก็เป็นดอกแล้วพี่น้องกระเทียมมันเอ่อกระเทียมเอามาปลูกก็อยู่บ้านปีนี้บ่ได้ออกไปไสเลยนี่ปีนี้บ่ได้ออกไปเก็บกระเทียมป่าเอาอันมาปลูกบ่พี่น้องเดี๋ยวขอนี่เป็นดอกแล้วอันนี้กระเทียมดอกกระเทียมพี่น้องนี่นี่คือดอกกระเทียมกระเทียมกระเทียมเป็นจังซี่ล่ะเดี๋ยวค่อยเก็บใบมันไปกินเห็นบ่เก็บใบมันไปกินมันนี่เดียวแต่ดอก <laughs> ดอกดอกถ้าเป็นเป็นดอกแล้วบัดนี้มันก็สิโลนเนาะพี่น้องเนาะมันสิโลนแล้วมันก็สิเป็นจังซี่ขยายพันธุ์ของมันเองเห็นบ่นี่อันนี้เด้กระเทียมกระเทียมมาป่าเอามาปลูกเฮียนเป็นกระเทียมบ้านบัดนี้ได้เก็บกินเก็บกินใบมันจงดอกมันไว้มันมันอาจสิบ่ใหญ่คืออยู่ในป่าพี่น้องดอกมันน่ะเพราะว่ามันสงสัยมันบ่อยู่ในบ้านมันบ่คือในป่ามั้งในป่ามันสิเป็นดอกใหญ่กว่านี้เป็นลำใหญ่มันค่อยเล็มใบมันไปกินนี่คือดอกกระเทียมป่าแต่ว่ามักอะดอกอันนี้นี่พี่น้องพี่น้องนี่สวยเนาะสวยสวยสวยมาทักทายมื้อนี้ทักทายพี่น้องกับดอกไม้ ผู้มักดอกว่าผู้มักก็แล้วไป อันนี้นี่กระเทียมข่อยเอามาปลูกไว้ ถ้าผู้ใดได้เข้าป่าผู้ใดไปไปเอามาเด้อพี่น้องเอามาปลูกเด้อ เออสิให้ผู้เจ้าเบิ่งผักคาวตอง นี่พี่น้องพากันเว้าเรื่องผักคาวตอง เห็นบ่ นี่คือคาวตอง หรือว่าพลูคาวชื่อหนึ่งคือพลูคาวเนาะ นี่กำลังสิออกนี่ รสชาติของมันเพิ่นว่าต้านมะเร็งได้พี่น้อง ต้านมะเร็ง กินกินมีประโยชน์นี่พลูคาวนี่ มันกำลังสิออก เป็นจั่งซี้ล่ะ หนาวก็บ่ตายพี่น้องเอามาปลูกเด้อ หนาวก็บ่ตาย ถ้าคนบ่มักกินก็สิกินบ่ได้เพราะว่ากลิ่นมันสิคาว คาวคือปลาเลย ตอนแรกข้อยกินบ่เป็นเดะ เพี้ยนเขมรเพิ่นพากินเนาะ ตอนแรกซื้อมาเขามีขายแพงพร้อม ซื้อมากินแม่นบ่ โอ้ยข้อยคาวพะนะบัดนี้กินไปกินมา มันบ่คาวเด้อพี่น้องกินไปกินมาคาวเดียว บัดนี้มาปลูกพี่น้อง เอามาแช่น้ำออกรากเอามาปลูก ปลูกแล้วมันขยายไปทั่วทีปทั่วแดนเลยนี่เห็นบ่ นี่คือพลูคาว มีประโยชน์กินได้ต้านมะเร็ง นี่กำลังสิออก เดี๋ยวเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มารด จะสวยงาม นี่นี่กระเทียมป่าเห็นบ่ เอามาปลูกแล้วมันสิเกิดไปทั่วทีปเลย เพราะว่าหยังเม็ดมันโลนแล้วมันเกิดเอง อันนี้ก็คือว่าผักแป้นกุ้ยช่ายเนาะ สตรอเบอรี่เห็นพี่น้องสตรอเบอรี่ผสม ผสมผสาน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกไม้หน้าบ้านเด้อพี่น้องตามมาเด้อ นี่ดอกไม้หน้าบ้านพี่น้องสวยบ่พี่น้อง สวยบ่ ที่ชอบก็คือว่าดอกอันนี้ เอ่อ มันสิเป็นอ่าคล้ายๆใบไม้ประดับนะพี่น้อง แล้วถึงเวลานี้มันสิออกดอกเห็นบ่ หามาปลูกเด้อพี่น้อง มันสิแผ่ไปแล้วก็หนาวบ่ตายร้อนบ่ตาย คุ้มค่า ทุกปีปีทุกปีสิไปซื้อดอกไม้แล้วเด้ ปีนี้ออกบ้านบ่ได้ก็ได้ได้แยง ได้แยงดอกที่เจ้าของปลูกไว้แล้วบ่ตายขยายพันธุ์ ถ้าหน้าหนาวใบมันสิสีแดงๆพี่น้อง เห็นบ่ สวยเนาะ สำหรับคนมักดอกไม้ก็ว่าสวย <laughs> นี่ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำ อันนี้อยู่หน้าบ้านนี่ หนาวบ่ตายร้อนบ่ตาย แล้วก็แถมมีดอกให้เราชมเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามตามท้องลายบางนี้ ขยายฝากพี่ฝากน้องหลายแล้วนี่ ชมความงาม โอ้ย เสียงห่าน เสียงห่านฮ้อง เดี๋ยวมีดอกอีกอันหนึ่งดอกอีกหนึ่งสุก นี่พี่น้อง อันนี้คือกันนี่ นี่ก็สวยหนาวไม่ตายนี่ สวยคือกันนี่ ดอกเบญจมาศเนาะ ข้อยเอิ้นเบญจมาศพี่น้องนี่ ปลูกแต่ปีกายนี่เด้ หนาวมากก็บ่ตาย สวยเนาะ คุ้มคุ้มนี่ การที่เฮาอยู่เมืองหนาว เราต้องหาเลือกซื้อดอกไม้ที่ว่าหนาวบ่ตายพี่น้อง คุ้มค่า เพราะว่าเราบ่ต้องมาซื้อใหม่เรื่อยๆ คันซั้นก็สิหาซื้อใหม่ใหม่ประจำเนาะ มันไม่ใช่ถูกๆพร้อมได้ดอกไม้เมืองนอกนะ นี่เบญจมาศชอบสีสวย นี่บรรยากาศนี่ อันนี้ก็อันนี้ก็หนาวบ่ตาย นี่ออกมาใหม่ ใกล้สิเป็นดอกเดี๋ยวดอกสีม่วง วันนี้เอาบรรยากาศธรรมชาติ มาฝากพี่ฝากน้องสำหรับคนที่ชอบดอกไม้ นี่ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้หน้าบ้าน หน้าบ้าน นี่ข้อยสิมักปลูกล่ะข้อย นี่มันจะค่อยอั่นจั่งใดล่ะ ปลูกไว้ไสก็ติด มันเฮาบ่รดน้ำก็บ่เป็นหยัง กุหลาบ มาดูกุหลาบสิจ๊ะกะ กุหลาบ กุหลาบนี่ใกล้แล้ว อู้ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว เริ่มออกแล้วกุหลาบ นี่จักดอก เงียบเหงา เงียบเหงา นี่พี่น้อง เริ่มออกแล้ว นี่เริ่มออกแล้ว จักหน่อยก็เต็มแล้วนี่ โอเคเด้อจ้ะพี่น้อง มาทักทายด้วยดอกไม้วันนี้ เอาบรรยากาศมาให้ดู อันนี้กำลังสิออกคือกันนี่ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่ยามมันออก เอาเอาบรรยากาศหน้าบ้านมาให้เบิ่ง <laughs> กับดอกไม้ <laughs> ไปไสบ่ได้ย่างย่างอ้อมสวนพี่น้องย่างอ้อมสวน <laughs> ย่างอ้อมบ้าน นี่ดอกที่ว่าถ่ายเรียงๆให้เป็นจั่งซี้ แดดดีดี เลยมาชมวิวหน้าบ้าน โอเคเด้อพี่น้องเด้อ มาทักทายส่ำนี้ล่ะ คิดฮอดคิดถึง อุ๊ย อันนี้ขาวๆ นี่ขาวๆ ดอกนี้ขาวกำลังสิออก เดี๋ยวกลับบ้านเต็มดอก เดี๋ยวมาถ่ายให้ใหม่ ให้เบิ่งใหม่ โอเคค่ะ ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ